โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ริดเอ็ม Channel นะครับ เออ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อชิโนบิไลท์นะครับ ไม่ใช่ชิโนบิไลท์ทูนะครับคำว่าทูโดนลิขสิทธิ์แล้วนะครับ โอเคเราก็จะมาเล่นชิโนบิไลท์นี่แหละฮะ ก็มาเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้มาบอกแนะนำอะไรบางอย่าง ไม่ได้บอกนะ ก็แรกๆผมเลเวลสี่ร้อยใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล ห้าร้อยห้าสิบแล้วนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง เท่ใช่ไหมเล่า ครับ ก็จะมี skill ใหม่ ก็มี skill ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ skill นี้ F นะครับของ ผลเอ้ยตระกูลสายฟ้านะครับ เป็นมังกรนะครับ น่าจะเคยเห็นหรือเคยโดน gangbang ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคาถา จะจะให้ดูนะครับเป็นยังไง นี่มาแล้วนี่ แล้วอยากให้มันตกตรงไหนแล้วก็เนี่ยใช้จุดตรงเนี้ยสีขาวอะ โดนนะโอ้ย เกิดสงครามครั้งใหญ่ โรคระบาดของโควิดสิบเก้าอะหยอกหยอกหยอก โอเค เราก็จะมาเล่นเฉยๆนะครับ ก็มีอาวุธใหม่ผมก็เพิ่งได้นะครับ ก็น่าจะเคยเคยเห็นแล้วนะครับ หรือมีแล้วอะไรประมาณนี้ครับ หรือเคยโดน gangbang ด้วยอาวุธนี้นะครับ นะครับ น้องอาวุธกรงเล็บนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับกรงเล็บอะนะครับฟันเร็ว skill Q ชิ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  อาวุธนี้ฟาร์มดีครับ ผมบอกเลยฟาร์มดีครับ ผมชอบอาวุธนี้มาก นะครับ ไออาวุธกระโปงกระโปงไอ้นั่นนะอะไรวะไอซัมซัมมุหลุงซัมมุไรอะ ไก่กาปลาป่องแล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มดีครับ แต่ก็ดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแบบ ฟาร์มเล่นๆอุ้ยฟาร์มเข้าไปอะไรมาเนี้ย เฮ้ยมีรายวันรับ quest ไหมอ่ะ เฮ้ยมีมีมีได้ spin สอง เออดีดีดี ได้รับ spin สองอันครับ ก็มาปุ๊บได้ครับ มันจะมี quest ตีขอนไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เป็นยังไง มี quest ตีขอนไม้ เอ้ยไม่ใช่ quest ดิแบบตีขอนไม้อ่ะดูไหมเป็น quest นั่นเนี่ย เนาะก็หลายๆคนน่าจะเรียกกันว่า quest แต่ผมเรียกว่า quest แล้วกัน อ่ะ เรียก quest แน่ๆเนาะ ถ้าเราถ้าเราอยากจะรู้ว่าอันไหนคือ quest ตีขอนไม้วะ อะไรมานี้ครับนี่ครับเราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ประมาณนี้ นี่แล้วเราก็กดตีนะครับ กดตัวนี้ครับที่ผมเคยสอนจำคลิปไปแล้ว เอ้ยคลิปคลิปที่แล้วจำได้ไหมครับ แล้วตีนะครับ แล้วก็หาตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นครับ อ่ะฝั่งนี้ไม่เพิ่มใช่ไหมครับ แล้วก็ลองเลื่อนล่างดูสิ อันไหนเพิ่ม อ่ะ อันนี้ลองตี อ่ะมันไม่เพิ่มเลยสักตัวใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็ลองเลื่อนล่างสิ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่มึงเอาจริงๆไม่เพิ่มเลยเหรอ อ๋อ ผมแรงซีนะครับอันนี้แรงซีนะ เฮ้ยเอาจริงดิอ๋อมันไม่เพิ่มอ่ะแล้วก็ต้องดูอย่างงี้นะครับวิธีอยากรู้ว่าอะไรคือตี quest ตีของมานะครับแล้วตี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 แล้วก็ลองดูนะครับว่าจำนวน เลขตัวไหนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นอันนั้นนะครับที่ตีขอนไม้นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้ครับไอ้ธาตุนี้ผมได้หมดไอ้ตระกูล หมดแล้วนะครับ เหลืออิทาจินะครับเป็นเนตรวงแหวนนะครับไม่ใช่เนตรวงแหวน เออเป็นเนตรนี่เนี่ยเนาะ เนี่ยครับก็เลเวลอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบใครจะฟาร์มไหวฟาร์มไอคนที่ฟาร์มก็ฟาร์มได้เนาะ ฟาร์มไปได้ นี่อันนี้เป็นธาตุดินนะครับดินไก่กาปลาป่องนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับเพิ่งเริ่มเล่นเออ มีแล้วตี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 เข้าไป ตระกูลไหนที่ฟาร์มดีผมก็พอจะรู้นะครับมีแค่ตระกูลเนี้ยเนี่ยไอตระกูลเนี้ย เนี่ย เนี่ยไอตระกูลเนี้ยก็ดีนะครับเนี่ย เนี่ยตระกูลเนี้ยตระกูลเนี้ยก็ดีนะครับ เพราะว่า เวลาเราฟาร์มเนี่ยพอเรากด skill นะครับ เราต้องได้พลังนี้ก่อนเอ้ยเราต้องเปิดเปิดพลังนี้ก่อนครับเนี่ยเนี่ยที่ผมชี้นะเห็นไหม เพราะมันเป็นพลังสายลมนะครับเป็นลมเนาะมันเป็นลมอะ พลังมันไม่ได้เป็นลมนะครับ มันเรียกพลังก็ไม่ถูกนี่เขาเรียกตระกูลเนาะ นี่ฮะ แล้วเราก็ไปปุ๊บ สังเกตที่สังทุกท่านผู้ชมสังสังเกตที่ข้างล่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันมีตัวเลขอะรู้ไหมเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยตรงเลขตัวเลขอะนั่นเนี่ยฮะ แล้วเราก็กดไปนะครับนี่ครับสังเกตนะครับตัวเลขฮะ อ่า เนี่ยครับขึ้นรัวๆเห็นไหมครับนี่ครับ แต่ถ้าเราแบบตั้งขอนไม้เราฟาร์มที่มีขอนไม้เยอะๆเนี่ย มันจะขึ้นเร็วนะครับคือแบบขึ้นเร็ววูดเลยนะครับ ส่วนอาวุธนี้อาวุธกรงเล็บก็ขึ้นเร็วเหมือนกันครับสังเกตที่ตัวเลขข้างล่างเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ คิวคิว นะครับอุ้ยขึ้นเร็วนะครับเร็วด้วยนะครับ ฟาร์มดีด้วยนะครับอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ผมชอบนะครับ และถ้าอยากได้อาวุธนี้คุณต้องมีเลเวล เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอาวุธใหม่เข้ามาเว้ย เอียงเทเลยนี้ อ่ะ เนี่ยครับอาวุธนี้ครับ คุณต้องมีเลเวล เท่าไหร่วะสี่ร้อยหกสิบ ใช่ปะ สี่ร้อยหกสิบป่ะท่านผู้ชมหรือว่าใช่วะ ผิดก็ขออภัยด้วยนะครับน่าจะสี่ร้อยหกสิบแหละ เอาฟาร์มนะครับ เป็นอาวุธที่ฟาร์มดีนะครับ ถ้าอยากให้แบบฟาร์มเร็วๆนะครับ ก็ไปรับกัมพีนะครับ ไอ้กัมพีรู้จักไหม กัมพีที่มันตีบอสอะอะไรมาเนี้ย ให้สำหรับคนที่แบบโหดแล้วเก่งแล้วอะไรมาเนี้ยแบบเวลตันแล้วหรือแบบ เออแบบฆ่าบอสได้สบายสบายอยู่แล้วอะไรมาเนี้ย เรียกว่าบอสก็ไม่ถูกดิ เขาเรียกว่า monster นะครับ ไปตี monster อะไรมาเนี้ยครับ อีกคนนึงแบบต้องเชิญปาร์ตี้ด้วยกันครับ เชิญยังไง ก็ไม่รู้ ไม่รู้นะครับ เนี่ยให้เพื่อนคนนึงอ่ะ คนที่โหดๆคนนึงครับ รับนะครับ รับกัมพีร์ และอีกคนนึงก็ต้องรับกัมพีร์ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดผิดไม่ใช่งั้นครับ ให้คนแบบคนที่แบบยังตี monster ไม่ได้นะครับ ให้ไปรับกัมพีร์นะครับ พอรับกัมพีร์เสร็จเนี่ย รับกัมพีร์ที่มันตีบอสสีเป็นสีเขียวๆนะครับ น่าจะเคยเห็นกันเนาะ เออ นั่นไงเป็นสีเขียวๆนะครับ ให้คนเก่งอ่ะไปตีนะครับ ส่วนเราอ่ะตีขอนไม้ไปก่อนแล้วรับ รับกัมพีร์ไปก่อนนะครับ ให้คนเก่งๆไปตีนะครับ แล้วก็จะเลเวลเราก็ขึ้นเร็วๆนะครับ ขึ้นเร็วมาก เฮ้ย นาย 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 no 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เราจะไม่ทำการสู้กับเขานะครับ ผมเล่นทีไรผมไม่อยากมีเรื่องเลย แต่มีคนนี่เนี่ยชอบมาตีมันมีเรื่องกับผมอะเนี่ยครับ แล้วปล่อยให้เขาฟาร์มไปนะครับ เฮ้ยมึงทำไมมันปาดาวกระจายได้หลายครั้งเลยวะ โปรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเหมือนโปรนะ โปรดาวโปรดาวกระจายได้หลายครั้งอะ เฮ้ยนาย นายยังตีเรานะ เราไม่สู้กับนายนะนาย เราไม่สู้นะ เฮ้ยคนนี้เขาตี เอ้ยเขาปาดาวกระจายได้หลายครั้งอะ เฮ้ยโปรเปล่า ไม่ได้โปรทำยังไงอะวะ ถ้าไม่ใช่โปรก็สอนหน่อยนะ มันทำยังไงอะ วู้ อีจิ้งจอกเก้าหาง ไอ้สี่หาง อุ้ยคำรามด้วยน่ากลัวชัดสัตว์ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไม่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  เหมือนเขาพยายามจะฆ่าผมนะ แน่เลย เอาผมจะพิมพ์เขาว่า ว้าว เฮ้ย อย่าตีเราสิ ผมจะพิมพ์ให้เขานะครับ เออเอออันนี้ภาษาพม่านะครับ อ่ะ ว้าว พิมพ์ไป ว้าว ตัวหนังสือขึ้นหรือยังวะ ว้าว นี่ครับ วิเท่ว่ะ แล้วก็มีนี่ เรามีเนตรอิทาจิ นี่เรามีเนตรอิทาจิ เห็นไหม เฮ้ย คนนี้เขาก็มีอะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มีด้วย นี่ครับเขาใส่เนตรวงแหวนเราก็ใส่ได้นะครับอ่า อยากใส่ก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ใส่แล้ว เนี่ยครับเราก็มีนะครับ มีเว้ยมีเหมือนกันนะ คนนี้เขาชื่ออะไรอยากเพิ่มเพื่อนเขาจังเลยอะ น่ารักแฮะอ้าว เขาออกไปแล้วท่านผู้ชม เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเลือด เลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ยเหมือนเขาพยายามจะตีเราใครบางคนอะ โอเคครับก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ช่วงนี้ขออภัยด้วยนะครับแบบ ทำอะไรไม่ถูกใจท่านผู้ชมสักเท่าไหร่นะครับก็ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรายาวๆเรื่อยๆนะครับ อยู่บ้านนะครับไปไหนมาไหนสวมใส่แมสด้วยนะครับนี่คือคำเตือนนะครับของนักข่าวอะไรต่างๆนะครับ เตือนไว้นะครับไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะครับ ก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับอ๋อลืมอย่างหนึ่ง ท่านผู้ชมจะบอกว่าอ้าวพี่ ถ้าพี่บอกแล้วอะ ไอไปไหนมาไหนสวมใส่แมสด้วยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอ้าวพี่ลืมบอกคำว่าล้างเจลด้วยไปไหนมาไหนก็อ่าอันนั้นก็ล้างเจลด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนใส่ละเอ้ยล้างเจลด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ บาย อ้าวเฮ้ยตรงหน้าเราสิ โอเคก่อนไปนะครับแป๊บนึง อะชวย นี่เป็นไงเป็นไงเท่ใช่ไหมเล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมังกรใส่น้ำ โอเคครับบาย อีอีอี